สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ในสวนนะคะทำหน้าที่เหมือนเดิมค่ะ มา ตัดหญ้านะคะ ตัดแต่งกิ่งไม้นะคะ และทำความสะอาดในสวนนะคะ ตัดได้ไปนิดหน่อยนะคะ ต้นผักหวานของเราก็เริ่มโตแล้วนะคะ สูงขึ้นมากเลย เมตรกว่าแล้วนะคะ สูงได้เมตรกว่าแล้วนะคะ อยู่ในสวนนะคะวันนี้ เย็นสบายร่มรื่นค่ะ ทำงานด้วย พักผ่อนด้วย เหนื่อยก็หยุดค่ะ ชั้นลอยในสวนของเราก็ยังไม่ได้เสร็จดีเท่าไหร่นะคะ ค่ะ พบกันใหม่นะคะ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ